เยอร์เก้น คล็อปป์อดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลขึ้นเวทีอำลาแฟนบอลเดอะคอปอย่างเป็นทางการ ครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา วันนี้บีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีก นำคำพูดที่สำคัญ มาฝากกันครับตัวเอง <laughs> กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย
ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น บอสใหญ่ ชาวเยอรมนีวัย ห้าสิบหก ปี เข้าร่วม session คำถามและคำตอบที่ เอ็ม แอนด์ เอส Bank Arena ในเมืองลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็พูดอย่างสบายๆครับ เปิดเผยว่า เขาได้รับรายชื่อหัวข้อที่จัดอยู่ในประเภทที่สามารถพูดได้แบบไม่มีขอบเขตจำกัดนะครับ แต่ตัวเขารู้ดีครับว่าตัวเขาก็ต้องมีขอบเขตจำกัดเหมือนกัน ท่ามกลางผู้ชม หนึ่งหมื่น คนนะครับ เรียกว่าตั๋วเนี่ยโซเอาไปนานแล้วนะครับสำหรับการอำลาของเยอร์เกน คล็อปป์ คล็อปป์บอกว่าผมโดนห้ามพูดครับถึง ที เอ็น ที สถานีโทรทัศน์ที่เป็นช่องถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกเรื่องที่จะต้องถ่ายทอดกันในเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ เพราะว่าเตะบ่อยมากเลย คล็อปป์บอกว่าว้าว <laughs> ผม จะไม่พูดถึงกรรมการด้วยอ่ะโอ้และผมก็คงจะ ไม่พูดถึงเรื่องอื่นอีก เราไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่ะเราจะไม่พูดถึงเรื่องการเงินและก็เรื่อง วี เอ อาร์ ด้วย <laughs> คล็อปป์ก็บอกแบบนี้ครับเสียงหล่อเหมือนเดิมนะครับ มีคำถามนะครับว่าถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตัดสินว่าทำการละเมิดกฎการเงินที่ผิดถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อจริงขึ้นมา แล้วยึดแชมป์ลีก สอง สมัยในช่วงระหว่างที่ทำผิดนะครับ แล้วก็จะมอบให้กับลิเวอร์พูลแทนเนี่ย ตรงนี้คล็อปเนี่ยตอบแบบติดตลกนะครับ คล็อปบอกว่าถ้าตรงนี้เนี่ยพวกคุณจัดขบวนพาเหรดรถบัสเอาไว้แล้วเนี่ย ผมก็พร้อมที่จะเข้าร่วมด้วยนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานขนาดไหน แต่ผมไม่สนใจว่าจะนานขนาดไหนนะครับ คล็อปบอกว่าผมรอได้อะ <laughs> นะครับ ไฮไลท์สำคัญนะครับ คล็อปถูกถามถึงการสนับสนุน ที่ได้รับจากเจ้าของทีมเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเนี่ย มันจริงขนาดไหนนะครับ ซึ่งเขามักจะถูกมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งในส่วนของแฟนฟุตบอลว่า เอฟ เอส จี เนี่ยไม่ได้ให้การสนับสนุนทางการเงินจากผู้จัดการทีมที่เพียงพอนะครับ คล็อปก็ตอบโดยแคนนอนบีกสองสโมสรคู่ปรับอีกต่างหากนะครับ คล็อปบอกว่า เจ้าของทีมเนี่ยทำในสิ่งที่เจ้าของต้องทำนะครับ มันเซอร์ไพรส์มากนะครับที่เป็นคำถามนี้ แต่ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เกินไป เพราะมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว คล็อปบอกว่าเจ้าของทีมเนี่ยต้องการที่จะหารายได้ ขอโทษที่จะต้องบอกกับพวกคุณแบบนี้นะครับ แต่ผมจำเป็นที่ต้องพูดแบบนี้ ไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยหาเงินได้ทุกวัน พวกเขาลงทุนอะไรบางอย่าง และโลกทั้งใบมันก็เป็นแบบนั้น มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับ คล็อปบอกว่า เราควรจะมีความสุขจริงๆที่เรามีพวกเขาไม่ใช่คนที่ซื้อทีมที่สโมสรในลอนดอนไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยอาจจะไม่รอดครับอาจจะได้ทำงานแค่ปีเดียวกับลิเวอร์พูลเท่านั้นหากเจ้าของทีมเนี่ยเป็นอีกพวกหนึ่งนะครับนั่นหมายความถึงได้ว่าคล็อปตอบแบบสัมผัสไปทางการบริหารของท็อดโบลี่ซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรสิงโตเงินคามเชลซีที่ปลดผู้จัดการทีมเป็นว่าเล่นนะครับ คล็อปบอกต่อครับบอกว่า เอฟ เอส จี เนี่ยรู้สึกรับผิดชอบต่อสโมสรนะครับพวกเขาดีที่สุดหรือไม่ดีที่สุดในโลกหรือไม่นั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่สามารถบอกขนาดนั้นได้แต่ที่แน่ๆครับ เอฟ เอส จี นั้นทำงานหนักมากผมรู้สึกได้ถึงการสนับสนุนของพวกเขานะครับคล็อปบอกว่า ถูกถามนะครับถึงสไตล์การบริหารอันโด่งดังของเขาคล็อปบอกว่าการบริหารการเป็นผู้จัดการทีมสิ่งสำคัญอยู่ข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือการสนับสนุนนักฟุตบอลของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเขาบอกว่า หากว่าโลกเนี่ยต้องสูญเสียความไว้วางใจและศรัทธาในตัวนักฟุตบอลผู้จัดการทีมเท่านั้นนะครับที่จะต้องเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนักฟุตบอลผมไม่สามารถเชื่อได้ว่านักฟุตบอลราคาระดับ ต่างๆจะไม่มีประโยชน์นะครับเหมือนกับสโมสรอื่นที่เคยซื้อนักฟุตบอลแปดสิบล้านปอนด์แล้วส่งตัวเขาออกไปยืมตัวแบบไม่มีเหตุผลนะครับซึ่งข้อนี้เนี่ยคล็อปเนี่ยพาดพิงถึงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปล่อยตัวของเจดอนซานโช นักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษนะครับไปให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมตัวทั้งที่ซื้อจากดอร์ทมุนด์มาแปดสิบล้านและตอนนี้ซานโชเป็นหนึ่งในคนที่จะได้ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในวันเสาร์นี้นะครับ ประเด็นต่อมาและเป็นประเด็นสำคัญเลยครับเกี่ยวกับอาร์เนอร์สล็อตโค้ชชาวเนเธอร์แลนด์จากเฟนอร์ดนะครับที่จะเข้ามาทำงานอย่างเป็นทางการในวันเสาร์นี้กับลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ คล็อปบอกว่าตอนนี้เนี่ย ผมได้คุยกับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทีมงานในเบื้องหลังแล้วนะครับและไม่น่าเชื่อว่า โค้ชชาวดัตช์รายนี้เนี่ยต้องการคำแนะนำที่เพิ่มเติมนะครับเรียกเสียงฮือฮาขึ้นมาปรากฏว่าคล็อปบอกว่า <laughs> ผมล้อเล่นนะ <laughs> คล็อปบอกว่าเรื่องที่บอกว่าขอคำแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยผมพูดเล่นนะครับแต่การคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องจริงครับ คำแนะนำนั้นไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยเขาบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นการพูดคุยที่ดีจริงๆนะครับผมได้พูดคุยกับทุกคนในทีมของผู้นำชุดใหม่นี้นะครับ อาร์เนอร์นั้นเป็นผู้จัดการที่ดีจริงๆ เขามีเบอร์ของผมครับเขาสามารถโทรหาผมได้ตลอดเวลาแต่ผมไม่คิดว่ามันมีความจำเป็นที่เขาต้องโทรนะครับ เวลานี้เนี่ยทีมมีฐานที่ดีจริงๆสำหรับผู้จัดการทีมคนต่อไป เราช่วยเหลือผู้จัดการทีมคนใหม่เอาไว้แล้วครับนั่นก็คือการไม่ชนะทุกอย่างนะครับแล้วคล็อปก็ขำขึ้นมาเขาบอกว่าเนี่ยมันไม่ต้องชนะไปเยอะนะฮะแล้วก็ไม่กดดันนะครับเขาบอกว่าคุณลองจินตนาการดูว่าถ้าเราจะชนะทุกอย่างในปีนี้แล้วผู้จัดการทีมคนใหม่จะมาไงนะครับแกก็พูดขำๆแล้วก็บอกว่าตอนนี้ทีมยอดเยี่ยมมาก การชนะได้มากมายจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับคล็อปก็ปลุกเร้าและก็สร้างความมั่นใจให้กับแฟนฟุตบอลต่ออาร์เนอร์สล็อตนี่คือสิ่งที่คล็อปสร้างปรากฏการณ์อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับคล็อปบอกว่า แท้ที่จริงแล้วในนัดสุดท้าย เกมที่คุมทีมเจอกับวูฟเนี่ยเขาพยายามควบคุมอารมณ์เมื่อต้องบอกลาแอนฟิลด์นะครับเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะครับมันเป็นความรู้สึกที่อยู่ด้านในแล้วก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไปนะครับในช่วงท้ายของงานในพิธีวันนี้คล็อป น้ำตาไหลออกมานะครับก่อนที่จะโกนจะตะโกนคำว่า I'm so glad that Jurgen is red นะครับซึ่งเป็นเพลงเชียร์ของเยอร์เก้น คล็อปป์ที่แฟนฟุตบอลเนี่ยแต่งให้เป็นคำร้องในทำนองของ The Beatles นะครับในเพลง I Feel Fine ก่อนที่จะอำลาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับคล็อปป์บอกว่า ตัวเขาเนี่ยการเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลถือเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตนี้นะครับคล็อปป์บอกว่าความยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยมีอยู่สองเรื่องด้วยกันหนึ่งก็คือการได้แต่งงานกับอุลล่านะครับภรรยาของเขาถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและแน่นอนที่สุดครับการได้เข้าร่วมกับสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ มันยอดเยี่ยมไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่ากันกับการได้ใช้ชีวิตกับภรรยาของผมนะครับคล็อปป์ก็ได้พูดแบบนี้หลังจากนี้ไปนะครับคล็อปป์จะยังคงเป็นทูตของสโมสรลิเวอร์พูลและรายได้จากกิจกรรมในครั้งนี้เขาจะนำไปบริจาคให้กับองค์กรการกุศลของสโมสรเพื่อเป็นประโยชน์ของโครงการในชุมชนวงกว้างต่อไปนะครับยอดเยี่ยมมากครับนี่คือเยอร์เก้น คล็อปป์ในการอำลาลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับและบทบันทึกทั้งหมดของเยอร์เก้น คล็อปป์และก็เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับฝากทุกท่านเอาไว้ด้วยครับกับหนังสือ From Kop End to Kop End เขียนโดยบีแหลมสิงห์จากสถานที่จริงนะครับก็สามารถสั่งได้ที่แอดไลน์ครับ แอท บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี หนังสือจะออกในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้มาจองกันด้วยนะตัวเองอย่าปล่อยให้เขาเหงานะจ๊ะ <laughs> จุกรู
โอ้ยได้ยินเพลงนี้มาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด แม่งเอ้ย สะใจหาย